น,นี่น้องน้ำผึ้งระบายเองบนลูกไ,ไปพี่น้องเอ้ยงามแท้อันนี้เนาะอันนี้เจ้าสาวบล่าลูกอันนี่นะนสะบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเบิดสุมองสุบอนเะด้อพี่น้องเดอ้อเนาะ มาพบมาพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเลยมาพบมาพ่อเมื่อนี้พี่แหละพี่น้องเลยเนาะเดินทางเขามาหาลูกสาวอ่าน้ำพึ่งคือเก่าพี่น้องเลยมาอัปเดตเบิงเวียกงานเฮาคือเก่าเนาะมาทุกมือพี่น้องเลยอ่าโทมือนี้แดดคือเก่าพี่น้องเลยเดี๋ยวเขามาหาลูกสาวก่อนสวัสดีลูกหล่ะเอ่อโทเห็นยังอันนี้ฮะลูกเต็มหู ปาโธตั้งใจแท้น้องน้ำพึ่งนี่พี่น้องเอ้ยปาอันนี้อีลาแต้มหุบยังเนี่ฮะลูกแต้มหุบมีโอ้อันนั้นคือยังอันะนฮะลูกกระดาน <c oughs> เออโทพี่น้องเอ้ยใส้หันให้น้ำบเบาเบ่งด้วยฮะลูก <c oughs> โอ้อันนี้แต้มหุบมีบอก ขักแท่นี้เนาะใส่ตัวอีหลาเต้มแล้วฮะลูกไฮน่าบ่าวเบิง่งมึงดูค่ะนั่นอันนี้มันคือเลระบายนิดอืมนระบายเด่ะบายแล้วโอ้อันนี้น้องน้ำพึ่งระบายเองบนหลก้าพี่น้องเอ๋งามแท่นี้เนาะอันนี้ดวงใจระบายโอ้ขักแท่นี่เนาะ ป้าโท่น้องน้ำผึ้งระบายงามแท้อันนี้พี่น้องเลยอันนี้ลายเห็ดเองมมลุกนี่นะโ,โอ้พี่น้องเลยระบายเองคือง,งามแท้น้ำผึ้งเฮียนบนนี่ลูกรว่ายังไงโอ้แม่มีนาซื้อมาให้โอ้เก่งเด้พี่น้องเลยเนาะลูกสาวระบายกระตุนกระเป็นอันนี้ อันนี้ฮะอีลาแต้มยังนี่ฮะละูกแต้มหูมีบะโอเพราะว่ามีแบบมั่นอยู่บล่ลูกเออพี่น้องเอยเรามาเฝ้าสร้างวันนี้เรากา็ฮัดแต้มฮัดอ่านบ่ลูกเมื่อคืนนี่คือเห็นอันเทียนหนังสือว่าคืนนี้ฮะหรือว่าจังไงเออเก่งแลยนี่เนาะน้ะนองอําพึ่งนี่พี่น้องเอยอีลามักแต้มบ่ลูกมักแบบประเภทแต้มบะ <c oughs> ใช่ฮะ มาให้ปลาลุงเบิ่งมงดูค่ะเออกําลังขึ้นโค้งบอคือคือ,คอระเบิ่งเอาพี่น,อน,นอ้องเอยเนาะอ่าเบิง่งเบิ่งจากแบบมันบ่นบ่ลุกนี่แหละพี่น้องเอยเนาะคือมีมีแบบแบบนีีเน,นานนังเนาะเออใส่เจ้าฮากระไดซัดาไดแล้วค่ะน้เบาเบิ่งมูดูค่ะโอ้เก่งแท้นี่น้อน้นำพึง่ง <laughs> อฝึกฝนไปฮะแล้วลูกไอทีละขั้นตอนเย็นบอกฝึกฝนไปมือละเล็กมือละหน่อยเย็นบอกเดียวกับเก่งเองบาร์บี้เออฮะแล้วหาเวลาว่างก็ต้องเป็นประโยชน์เยันบอลกนะบ่าวบอกนะเยนหนังสือเอฟซีผลหมักไปผลยนหนังสือเก่งเออพูพก่นหอยเราบึงเอา จะแต้มตัวใดนี่ฮะลูกแตโอ้โดยกินข่าแล้วบ่ยละ่ละยล่ามาติเศ้ามาลูกอืมอ,อายอุทัยไปใสลูกหลามกันนี่ฮะไปหันไปไปัมครัวไปกับเองสโอ้เอาสมโมนโครัวสำเนาอย่ายเอาไปน่ะหลดลหน่นหัวจักน้องลูกเนาะ ยัวนวาเรนนะเอกสารรถเป็นมุจักพีงง่น้องเอ้ยน่าจิแมนเลยไปนั่งแล้วบอกว่าอันนั่นไปห้างกอีไปซื้อรถนะโอ้น่าจะแมนอยู่าาเพราะวาเรนเอาเอกสารนะลูกเนาะเออสามเดือนก็จะได้ป้ายพี่น้องเอ้ยอืออีลายหย,นะย่างมากบอลุกนี่นะเออดีแล้วลูกไอ้มีรถไฟฟ้าก็าว้ขี่เป็นประโยชน์เลเยินบอกเออว้ขี่ ที่ว่าจําเป็นแลวก็เ้าโบคี้ไปสุดทีมันก็ะใส่ได้ดดนยินบ่เออดีดีเก่งายเก่ง,รา,า,ง,งการปลาลุงคนด้งคนก็ดีใจแล้วที่ว้น้องน้ำพึ้งเป็นคนหู้เวลาว่างก็เฮียนเขียนหนังสือยินบ่ลุเออดีแล้วที่ว่าผู้ใหญ่เมตตาเจ้าอันนี้น้ำพึ้งเป็นคนเขียนพี่น้องเลยเอ,อ,อันนี้เจ้าสาวบ่ลุกอันนี้นะ เจ้าย,ยิงบ่อ๋อเจ้ายิงเจ้ายิงคือดอกไม้พี่น้องเลยอยากเป็นยีวว่บ่เจ้ายิงเจ้ากะเออพี่น้องเลยเห็นลูกสาวมีความสุขกะดีใจน,ำในํำแหละแม่ลำาพนแล้ว,ลว็ือปลา้ันเออแม่ยังคาเวียกีฬาเลยเป็นกฝากความมากิดหอดเจ้าอยู่เดอ้อเห็นบ่อ่าแล้วก็บเบาลั่นพ้อมเห็นบ่อีกบดนได้นน่เฮาสิสดเมื่อไเลยเห็นเนาะ เดือนสิมาหนิก็แม่แนได้พี่น้องเลยวันที่สิบหกเออน้องน้ำพึ่งใส่ชุดเจ้าหญิงบ่นี่เมื่องเนาะเอ้ได้แบบนี้แล้ชุดเนาะน้ำพึ่งใส่แบบนี้แล้วหนิเนาะนีะ่เป็นสติ๊กเกอร์โอ้แมนบอสเออเก่งแทนพี่น้องเลยลูกสาวนี่นโดยคะแนนพยายามได้หูงเงียงแลกแกออกมาทีเลยอืม คุนซื้อให้แต้มนะลูกเนาะโดยโดยโอ้เก่งเกเก่งเออละตีพิ่นมาแล้วบอลุกมือนี้ฮะเมื่อแล้วเบ่เออละตีแดมดลย่อเบอโอโดยโดยังไ๋อิล่าสร้างมาด้เศ่้าบอลุอิล่าเห็ดยังให้เพิ่นกินมือนี้ลูกยังง่ไเลเฮด หาน้ำหานายเพิ่นกินอยู่บ่ฮะลูกเออโดยโดยแหละเนาะมาเพิ่นก็นเขียนหนังสือพี่นอ้องเอ้ยหัดอ่านหัดเขียนน้ำเบามาบรรณา,าแล้วให้เป็นเด้อลูกเดอเอ้อเห็นบอกอ่าในน้องามอยู่บ่แต้มอกโอ้แต้มผมก่อนเออๆเดี๋ยวนน้ำเบาเข้าไปเบิ่งสร้างก่อนเด้อลูกเดอ้อ โดยไปเบิ้งสร้างก่อนพี่น้องเอ้ยให้ลูกสาวเขียนอ้อมาเหมือนนี่เราเก่งเด้อน้องน้ำผึง่งหัดอ่านหัดเขียนนีปุ้มีพี่น้องเลยฮ่าโธ่ไหนสร้างเฮามืาอนี่ฮะบุมมี่แม่กันสันพี่น้องเอ๋ยลืมป้าสบายดีเด้อสั่งเด้เดอฮ่าโธ่เรียบร้อยเนาะอันนี้ฮะเอเอพ<อ>ูพี่น้องเ,เอ๋ย โดยกับกับตัวนั่นเด้อไอเด้ออ่นลบกวนัน,านสาบายในน้อยหนึ่งเนาะตัวนี้นโดยเออโดย,โดยและอันนี้แห่งจากนาเนี่เนาะตัวนี้ออว่ามาให้มันได้แบบอืโอโมพี่น้องเอ้ยอันนี้จะหน่อยพื้นทห่มั่งนี่ก็ลงฟองแล้วนี่เนาะสั่งคิงพี่น้องเอ้ยเห็นงานสั่นสูนงมสาสั่งเนาะ เออพพีน้องเอ้ยจังไดปูนเท่านั้อ้ายพ่ออยู่บ่เออโดยยังเหลือน้อยนึงก็สิแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยยังแต่ังนันเนาะ เพื่ออุดเขาอีกเนาะบนกลนี่ฟังนี่ใครแต,ว home, ต home, ่ว่าอยู่ห่มเนาะไอ้คิงใครแต่่อยูหมเออใครแต่อยู่ห่มยังวะอันแดดเนี่ยครับแห้งสั่งเป็น บกเลยพี่น้องเลยเนาะฝั่งนี้เพิ่นกะไอ้มังเลยก็สิลงฟองเรียบประพันธ์มีให้บึ้งและฝั่งนี้เพราะว่ามันนั่นพี่น้องเลยอือเท่าเนาะเรียบร้อยฝั่งนี้ครับพี่น้องเลยแห้งเา้ละแนเรียบร้อย แม่กิแต่งติเได้แล้ที่ธรรมาติไ่อ่นฮูช่างได้แล้วอันนี้ฮูช่างนี่โดยมีแต่ว่าอ่นที่ว่าไหลก่อนันเฮาล็อกอันหน้าต่างยังให้ีลงุ่นลงอีกแน่มันตืนพดโดยยมันยังบ่มีสว่านก็มันอ้โดยกับยังางในนีเนาะอ้ายเนาะยังาเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยังนันกะสิแล้วแล้วเนาะเออกับอยู่นี่นอยนึงอันฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย โดยอันนี้นะมิเตวาไอ้แทกเน,น้ะยเนาะคันวานะเนาะอันแทกว่าใส่เขาใส่นางฮ่ะแมนบอใส่เล็กเนาะอ่าแทกพี่น้องเอ้ ไอคิงแท็กให้แล้วก็จังสิไปสร้างเป็นไซเด็กดัดเนาะกันขโมยขังค้ากลางคืนเวลาอยากเปิดหน้าต่างออกให้ลมเข่าสว่างเน่ไซเด็กบนเนรออะไรก็ไยไซเด็กแท่กวน โอ้อันนี้นะบอกอ่าบอเขาว่าอันหน้าต่างนี่แมนแมนโดยคือทางห่านเพิ่นเพิ่นกาอนามาลุ่นบอยคือคือเพิ่นใสให้เฮาบอหรือว่าอย่างไรไมาใสเองบอเขาไม่ใสให้เออเขาแท้มันเขาเขาไหวเองเขาเอาไปต่างนี้ครับ No, sí. eh. Sí. มาแล้วปูน <c oughs> ันไนพี่เร <c oughs> <c oughs> ่งเร่งได้สั่งคิงว่ะน,นี่กขเปลี่นยนอะไเลยเลี่ยนแล้วเนี่อะไรกัน เสีม่มวงบอกสีเพื่อนบอกต้องพึ่งวานข้างนอกอ่ะเพื่อนอยากได้สีควันยาเพื่อนเนาะควันสีควันบุหรี่เนาะภาษาไทยข้างในเนี่ยเพื่อนว่ามักสีสว,าว่างสีขาวว่ะเอาให้เพื่อนแบบนั้นเ <laughs> พราะว่าเขาเข้าไปเวลาไฟดับไฟยังมันก็นสีขาวเนาะมันสว่างเนี่ย คือเฮือนเทาหลดใส่สีเท่าเหมือนทางในแบไพ่ดับให้ง่มยังบโเห็นเลยแบบนี้เมื่อกี้ซื้อสีเท่ามาใส่สีมื้นแน่นะสเท้าเอี่ยงสีขาวโลเนี่ยแมนสีขาวข้างในข้างนอกในควันบุรี แบบว่าเพิ่นเบิ่งเาาพื่อนเข้าไม้นะเพิ่อนอย่างนั้นนะ่ะนะมีแบบเลยเนาะมีแบบแล้วมึงแบบมาเลยมึงแบบมาแล้วเพิ่นว่าเห็นมาแล้วยังมักซีนี่ว่ <S <S ววะไปถามมนะาแล้วอันไนค่ะสีเหล้าแท่งไหสีเหล้าเออถ้าของแท้เลยนะอันอ่า2,000กัวเท่านั้นนะสองพันสามพันถ้าของแท้ ตัวเสร็จได้นะกับสีราคาซูงแน่นไอคิงเนาะเสร็จได้แท้งแล้วเงินหกพันนี่ยที่ได้แต่สองถังเงน,น้เก้าพันในี่ได้สามถังออมันมันกับขื่นกับคนเนาะไอเนาะขื่นกับคนแต่ว่าเขาหักซาได้มันกับบุเปื่อนออออออหักซากับเพื่อนไว้ เออยังแต่นี่น้อยหนึ่งเนาะข้างล่างในอากาศในพุ่นก็แล้วเลยพี่น้องในบ้านนี่มันนำเองเอแมนดัำมันมเนมะ อาบนาก็เพ no ื่อบ่บ่แตกง่ายเนาะองนั้นนานามือบนนาบนบาน้ำของเขาได้แม่นั่นแหละตรงน้ำของเพ่นตกเกาซูมไปแล้ว

ไมนี่ส่วนลายแบบเขาเจ้าเห็ดไม่ดิบเนาะอันคือว่าอันวงกบนี่เนาะส่วนลายไม่ดิบนะนอกจากว่าเขาเห็ดเื่อนเห็ดซานแบบมันออกมันหน้าเขาเห็ดแบบเอาไว้ก่อนเนาะแบบเอาไว้ไม่มันเห่ามันอนากรมันอะไรลย่ังไว้เห็ดแบบอาเห็ดแบบขับไว้เนาะขับขับไว้เนอเห็ดขับไว้เนอขนาดเห็ดพอดีเลย มันนี่มันเหี่ยวสิมันเห่าเนาะแมนแมนเพื่อนีนี่เพิ่นที่โดยเฉพาะเลยอันนี้เนาะขักซ้ำแมนแมนครับแบบเราบัวไข่แน่นะแบบไข่กับบัวได้ได้นี่นะทำไมมันยังกระปิดเลยใหม่แมนเวลาฝนตกปกดพงเนาะสัญชาสีไว้เลยไข่ไหมแมนแมน อ่ะพี่น้องเอ๋ยนาะให้สร้างเพิ่นเห็ดเวียกเห็ดงานก่อนมาอัปเดตเบิ่งเนะเาะแฮ้โทเนี่แหละเรียบร้อยพี่น้องเลยตัวฝั่งนี้เท่าว่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ให้อันนาก่อนเพราะว่าสีฝั่งนี้มันฮักกระสาบแล้วพี่น้องเลยให้ อยู่ตัวก่อนเนาะว่าหากระล้ววานนี่ฟังนี่ก็หากระแล้วพี่น้องเย้ยยังหน่อยหนึ่งยังฟ้าหนึ่งครับอันนี้พี่น้องกระแล้วเลยเนาะสีะได้เบิ่งแบบเรียบร้อยเลยพี่น้องเลยมาเมือน,นี่อากาศท้อนแน่พี่น้องเลยอา้าโธลูกสาวก้มเ,เลยบ่ไนี้าโธ่เตามเพื่อนถือโลรอะไรค่ะ อือเป็นได้นองน้ำพึ้งนี่เฮาต้องบึงเอาแบบไรนี่ค่ะพึ่งนี่แบบบอลงเสือค่ะบอหรือว่าแล้วแต่เขาอยากใส่บอแบบใดมันคือเขาก็ใส่แบบนั่นบอืออโดยโดย กลมใช่เลยพีน่น้องไอราเห็ดเพื่อซีแล้วเวน้องพึ่งเนาะคืออันคนหนึ่งนี่ด,าาด้นเนบาะแล้วฮะลูกเออเบาตัวได้หายจะเห็ดคือในตัวนั่นนะบอ อืมเห็ดแบบนี้บอใส่เวล้านบอืลเผ่อสิเป็นคนหนึ่งนอกบ่แมนง่ายพี่น้องเลยอถือว่าเบึงเอาแบบแบบนี้บลูลแบบหงบอโอ้เป็นในพี่น้องเลยน้องน้ำผึ้งเนาะโดยโดยอ่าระบายไปพึกพนไปเด้นน้ำผึ้งเด้อ เออทีละเล็กทีละหน่อยพี่น้องเอ้ยยังไรเนาะเฝืนกาชถือว่ามาหอดจุดๆนี่ก็โอ้ยเก่งลายพี่น้องเลยเขียนสื่อเจ้าคองนี่เป็นอยู่บะลุอืมเขียนสื่อน้องน้ำพึ่งสื่อแท้เนอะไรก็เขาองเฮียนนี่ยฮะลก ืโอ้น้องพูเงินเออนามสกุลได้จะปำสวงคำใสบอกปุนุคำใสโอ้โยาุกกอ้กคือกันคือกันแห่ากเอือน้องพูพูงเงินปุนคำใสบอกโอ้สื่อมวลลีพี่น้องไอเนานะมาสื่อแท้ไอ้าาอุทย อุทัยซุรอดินนี่สิอ่ะไอลิกสือเอื้อให้เขามาดาวันดาวันโดยซื้อดินมาวันโดยโดยอาเคียนโรดรูเด้อบันนี้เด้อร์นับ uh> ่าวก็สิบกได้รบกวนแหละพี่น้องเลยฝึกฝลไปเด้อเฮียนบอกเผื่อสิได้เฮียนเก่งคือมูเนาะหนังสือก็เฮียนอ่านไปน้ำเห็นบอก เวลาว่างกันเนี่ยดีแล้วที่ว่ามาหาเฮียนนังเฮียน็นนังเสียนนังสือเนาะอาจจึงได้คลิปนี้นะบ่าวจะได้จบคลิปแล้วลูกเดอ้ออ่าตั้งใจเฮียนเนาะสูดๆเดอ้อโดยสบายดีลูกหละ่ะโดยโดยพี่น้องเอนะ้ยเนาะให้น้องน้ำผึ้งอฮัดอ่านฮัดเขียนเพิ่นก่อนพี่น้องเอนะ้ยเนาะเต็มหูมื้อนี้บา่าวพามีก็แวะเวียนมาอัปเดตเรื่องเวียกง,งานเฮาพี่น้องเยอ,ยงอ้ยยังอ่าฟ้าหนึ่งเนาะก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ขอบ,บุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิรดสุขุสุคนเดออเ้อที่ว่าซอยเรือน้องน้ำพึ่งเข้ามาพี่น้องเลยขอให้อยู่ดีมีแหงเนาะสิบสี่กุมภา อ่ามือนี่พี่น้องเอ้ยวันแห่งความหักเนาะขอให้พอแต่ความสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเอ้ยมืออื่นอ่าวันเกิดบ่าวพามีเนาะแต่กับโบได้จัดดอกพี่น้องเอ้ยเฮาแบบงบโบรายเนี่ยก็เลื่อโบได้จัดพี่น้องเอ้ยอ่าครบสักสองปีนาะพี่น้องเนาะขอบ,บุญขอบคุณขอให้อยู่ดีมีแหงเบิดสุขสุคนอ่าก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อสําหรับคลิปนี้ลาแล้วสบายดี